ผมจะว่ากันต่อประเด็นไหนอ้อ ประเด็นกรณีการยิงน้องภู่
ค่ะ
นักเรียนอายุ สิบหก ปีนักศึกษาของเทคนิคเทคนิคดุสิต
ใช่ค่ะ น้องผู้
เทคโนดุสิตใช่ไหม เหตุการณ์นี้เมื่อวานตำรวจจับเพิ่มได้อีกคนหนึ่งชื่อนายออฟธนากรซึ่งเป็นคนที่ถูกแทง
ใช่ คือคนที่ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์อีกคันนึงค่ะ คือในยีนเนี่ย ซึ่งเป็นคนยิงเนี่ย ตอนแรกขี่มาคนเดียวและอีกคันนึงจะเป็นโอมกับออฟนะคะออฟเนี่ยซ้อนท้าย
อืม อ่า
ออฟนี่แหละค่ะ โดนจับได้แล้วก็เป็นคนที่ได้รับบาดเจ็บ คือถูกน้องผู้ใช้มีดแทงค่ะ
อืม
เนี่ยเมื่อวานนี้ทางผู้กำกับดุสิตบอกว่าตอนนี้ก็เอาตัวมาสอบปากคำยังเป็นเรื่องพฤติการของการก่อเหตุอยู่ แต่ตัวผู้ต้องหาไม่พูดเรื่องมูลเหตุจูงใจนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ยังไม่มีความชัดเจนเรื่องร่องรอยบาดแผลนักข่าวของเราบอกว่าตกลงที่ว่าโดนแทงเนี่ยเจ็บมากน้อยแค่ไหนอย่างไร
น่าเสียดายที่เวลาหมดไม่อย่างนั้นจะนำเสนอเรื่องราวของเพื่อนของนายออฟกับกลุ่มก้อนนี้
อ่า
ในทำนองว่าถ้าน้องผู้ไม่ใช้มีดก่อน
ก็ไม่โดนยิงใช่ค่ะ
อาจจะไม่ถูกยิง แล้วก็บอกในทางตรงข้ามว่าน้องผู้ซึ่งเสียชีวิตไปแล้วไม่มีโอกาสพูดเนี่ย
อืม
เคยไปมีเรื่องเอาไว้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ เคยมีปัญหากับกลุ่มของนายออฟถึงขั้นแทงกัน นี่ก็เลยมันเป็นการแก้แค้น
อ้าวเดี๋ยวถ้ามีเวลามาเก็บตกกันเถอะท่านผู้ชม ผมอยากจะบอกว่ากรณีที่เกิดขึ้น องค์กรอาชญากรรมอย่างที่บอก เออ กำลังมีรายงานว่ามันเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์กลุ่มที่ยิงน้องหยอดกับครูเจี๊ยบเนี่ย เคยถูกจับในคดียิงถล่มงานแต่งงานบาดเจ็บสี่เสียชีวิตหนึ่ง เมื่อ
กลางปีที่แล้วค่ะ
ท่านผู้ชมจำได้ใช่ไหมที่จัดที่บ้านน่ะ
ช่วงประมาณปีสิงหาจำได้ค่ะ
แล้วสองสถาบันนี้เลย
คือเจ้าบ่าวเคยเรียนที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตอุเทนถวายเจ้าบ่าวอ่ะ
ขณะที่ยกมาเนี่ยเป็นอีกฝั่งหนึ่ง
มีกลุ่มรุ่นน้องที่เรียนอุเทนถวายรุ่นพี่สถาบันร่วมเดียวกันมาร่วมยินดีแล้วปรากฏว่าผู้ก่อเหตุวนมอเตอร์ไซค์มาแล้วพองานแต่งเสร็จนั่นแหละค่ะชักปืนยิงเข้าไปในงานนี้เจ็บไปห้าเสียชีวิตหนึ่งนะคะ
โอ้โห นี่ท่านผู้ชม ก็เป็นประเด็นว่ากลุ่มก้อนนี้เคยถูกจับในคดีนั้นเหรอ
หนึ่งในผู้ต้องหาคดีน้องหยอดกับครูเจี๊ยบอะค่ะเคยถูกจับคดีนี้มาแล้ว
แล้วครั้งนั้นอาจจะยกระดับการวางแผนไม่เหมือนกับครั้งล่าสุดนี่คือการไล่ล่าคู่อริเลยนะเนี่ยท่านผู้ชม ขณะที่เราปิดท้ายสักหน่อยประเด็นเรื่องนี้นะ นั่นก็คือนี่เดี๋ยวภาพยนตร์เรื่องหนึ่งจะนำเสนอใช่ไหม
ค่ะ
ซึ่งด้านหนึ่งก็มีคนบอกซอฟต์พาวเวอร์หนังก็คือหนังคนดูแยกแยะ แต่ก็จะมีคนบอกก็คนจำนวนหนึ่งแยกแยะไม่ได้ แล้วเห็นเป็นความเท่
ค่ะ
แล้วกลายเป็นว่านี่เดี๋ยวตำรวจเดือดร้อนอีก
ต้องไปเฝ้า
เวลาฉายหนังเนี่ยท่านผู้ชม
ไปเฝ้ากันหน้าโรงหนังตำรวจ
จำได้ใช่ไหมตอนภาคหนึ่งอะเพจเฟซบุ๊กของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนี่อะไร
จำได้ค่ะ
นี่หน้าโรงหนังใช่ไหม
เนี่ย คือไล่ตีกันนะคะหลังจากที่หนังจบ
นี่ค่ะ นั่น แล้วมาฉายตอนเปิดเทอมพอดีเลยนะ
ตำรวจต้องเข้าไประงับเหตุเนี่ยค่ะ
นี่นี่จำได้ไหม
เนี่ยบิ๊กซีกาฬสินธุ์
ผมเกรงว่าข่าวสารที่เกิดขึ้นเห็นใจตำรวจเลย ร้านทองก็ต้องการตำรวจ
ค่ะ
ธนาคารก็ต้องการตำรวจหน้าโรงเรียนวันก่อนครูยังมาบ่นเลยว่าตำรวจไม่มาช่วยโบกรถให้นักเรียน
ค่ะ
นี่ ตำรวจยังจะต้องถูกไปเฝ้าตามหน้าโรงหนังไหม
อืม
ฮะ แล้วจะยังไง
เนี่ยเนี่ยวิ่งไล่กันอย่างนี้เลยอะค่ะ
เออ